กำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ มา ไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน จะเอาให้ได้เลยดิ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดมีจริงๆ
ครับอุ้ยถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจมากน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆ เพราะว่าต่างคนต่างไปมีประสบการณ์ใหม่ๆมาผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบว่าอยากเจออยากเล่นอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับฝีปากอะเหรอฝีปากน่าจะหนักมาทางตั้มโดมป่ะ <laughs> มีคนน่ะคิดถึงรายการ4 โพดำมากๆ คิดถึงมากแล้วก็อยากให้กลับมาถ้าเราได้กลับมาก็คงจะดีเนาะอยากเล่นนึกถึงฉากนู้นฉากนี้ก็มีการพูดคุยกัน ก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับ
เออ
ผลงานช่องช่วงนี้
รายการอะไรบอก
กำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ มา
อ๋อ
ครับกำลังจะมีอะไรใหม่ๆมา ซึ่งน่าจะยังบอกไม่ได้ครับผม
มันแบบ
รายการซีรีส์
เออ สนุกแค่ไหนหรือมัน
สนุกที่ทุกคนแบบคิดถึง
อุ๊ย
ครับผม
กับเบสกับพี่นุ้ยด้วยไหม
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
กับแก๊ง4 โพดำหรือเปล่า
ประมาณนี้ก่อนดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน
เพราะว่าเห็นมี spoil อะไรเกิดขึ้นมาแล้วว่าจะมีการรวมตัวกันอีกครั้ง
ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน โหหวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับฝากทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับผมหวังให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออ ได้คุยกันไหมคะในสี่คน
คุยกันตลอดครับ คุยกันตลอดครับ
คุยว่าแบบว่าครั้งนี้กลับมาแล้วมันจะสนุกแค่ไหน
ฮะ จะเอาให้ได้เลยดิ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดมีจริงๆ
ครับอุ้ยถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจมาก ผมว่าถ้ากลับมาได้จริง ๆ เนี่ย มันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆ เพราะว่าต่างคนต่างไปมีประสบการณ์ใหม่ ๆ มา
อ่า
เนาะ
รวมกันอีก
และได้กลับมารวมกันแล้วมันได้ทำอะไรที่มันเคยทำอ่ะ
อ่า
ผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบว่าอยากเจออยากเล่นอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้แต่ละคนก็คือฝึกปือฝีมือฝีปากกลับมาแก่งกล้า
ผมว่า ฝีปากอะเหรอฝีปากน่าจะหนักมาทางตั้มโดมป่ะ <laughs> พี่การพี่โดพี่แก้มเขาก็จะร้องเพลงแต่
เออ
ไม่รู้ดิผมว่าเขาน่าจะไปเจออะไรมาแล้วน่าจะรู้สึกเอามาเป็น community ที่ดีได้
ตอนนี้
ในแบบใหม่
เพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้ก็เหมือนมีการแบบ แฟนๆแบบ spoil ว่าเอ๊ะจะได้เห็นไหมจะได้เห็นไหมอะไรเงี้ยพี่ตั้มได้เห็นบ้างไหม
ใช่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาอยู่ดีๆในทวิตเตอร์ครับก็ส่งกันมาในไลน์กลุ่ม4 โพดำบอกว่ามีคนน่ะคิดถึงรายการ4 โพดำมากๆ คิดถึงมากแล้วก็อยากให้กลับมา แล้วก็คนพูดถึงในทวิตเตอร์อยู่ดีๆก็มีคนพูดถึงเยอะ
อืม
เราก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าถ้าเราได้กลับมาก็คงจะดีเนาะอยากเล่นนึกถึงฉากนู้นฉากนี้ก็มีการพูดคุยกัน ก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับ
เออแต่คิวแต่ละคนก็ฮอตไงคะแบบ
อย่าพูดว่าแต่ละคนครับพี่คิวโดมน่าจะหนักสุด คิวโดมน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาบริหารด้วย
เออเขาเป็นผู้บริหาร
ไม่ได้เลยช่วงนี้ว่าเออาติดประชุมเออาติดประชุมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเป็นผู้บริหารแล้วคุณจะให้เขามาแต่งตัวอะไรแบบที่เป็นโปรไฟล์ไม่ได้แล้วนะ
เขาจะเป็นผู้บริหารคนแรกที่วิกิพีเดียเป็นแต่งหญิง ไม่เป็นไรเราต้องเป็นผู้บริหารแบบใหม่
เออ
เราเอาเด็กเจนใหม่
เออ
ครับ
ก็รอดูจะได้เห็นแบบเร็วๆนี้ไหมคะภายในปีนี้ไหมอ่ะ หมายถึงโปรเจกต์ที่เราเมื่อกี้เราบอก
ผมก็ลุ้นไปพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เออ
ก็ขอให้ถ้าเกิดว่ากลับมาก็ขอให้ได้เจอกันในปีนี้นะครับ
เขาปรับไหมเวลาถ้าเราหลุด
ครับผม
spoil อะไรเงี้ยเขาปรับ
เขาไม่ปรับหรอกเขาอาจจะมีบนบนด่าๆกันแต่ผมไม่อยากให้เป็นคนหลุดไง อันนี้คงรู้แล้วแหละผมว่า
จะมีสายสี่อย่างเงี้ยเหรอ
โอเค ฮะ
มีสายสี่
ใส่ซี่ใส่ซ้อนเลยแหละก็ ถ้ากลับมาฝากแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆในการกลับมาถ้ากลับมาได้ในครั้งนี้นะครับ